ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับมังงะเรื่องจำเลยรักคุณชายปีศาจตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สามนะครับ ก็ผมต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลนั่นก็คือมังงะแสนรักด้วยนะครับ ที่แปลมังงะดีๆให้ชมเนาะ แล้วก็ใครอยากได้กล่องใครเนี่ย ก็สามารถอ่านได้ที่เพจนี้เลยนะครับ จะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็โอเคครับ อย่ารีรอใช้เกครับผม ไป แต่งงานคืออะไร คุณจิ้นเหยียนเซิน คุณจะยอมรับคุณจิงเฉียวเป็นภรรยา จะใช้ชีวิตอยู่กับเธอตามคำปฏิญาณของพระคัมภีร์ จะแต่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันต่อหน้าพระเจ้า รักเธอ ปลอบเธอ เคารพเธอ ดูแลเธอ ไม่ว่าจะยามดีหรือยามร้าย ยามร่ำรวย ยามยากจน ยามสบายหรือยามป่วย ยามสุขหรือยามทุกข์ จะมีเพียงเธอจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ฉันยอมรับ จะจับมือกันไว้จนแก่เฒ่าไปด้วยกัน ฉันจะรักเธอ ทนุถนอมเธอ จะซื่อสัตย์กับเธอจนกว่า จะตายจากไป เออ ตอนนี้เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวได้เลยครับ หืม อืม จิงเฉียว นี่คือหนี้ที่เธอติดค้างฉันกับย่าเอาไว้ จะหนีไปตอนนี้ก็สายไปแล้วล่ะนะ ยังคง เป็นกรงขังที่ไม่มีวันหนีพ้น จินเหยียนเซิน นายปล่อยฉันนะ อ้อย ฉันก็อยู่จนจบงานแต่งตามที่ตกลงกันไว้แล้วไง ตอนนี้นายคิดจะทำอะไรอีกล่ะ ทำอะไร ฮะ เธอไม่เข้าใจจริงหรอ เธอจะถอดเองหรือให้ฉันช่วยถอดล่ะ ไม่ ไม่เอา จริงเฉียว ฉันเคยบอกเธอแล้วนะ นี่เป็นหนี้ที่เธอติดฉันเอาไว้ ฉันจะค่อยๆ เอาคืนทีละนิด อืม ย่าย่า ขอโทษนะ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ หนึ่งเดือนก่อนนะ ย่าย่าเธอไปเถอะไปบาร์เซโลนาตอนนี้เป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดเลยล่ะ ที่นั่นเป็นที่ที่ฉันอยากไปตั้งแต่เด็กเลยนะ พูดอีกอย่างฉันไปไม่ได้ศาสตราจารย์หลิงก็จะหาคนไปแทนอยู่ดี โอกาสดีๆแบบนี้จะยกให้คนอื่นไม่ได้ เธอไปดูแทนฉันกับฉันดูเอง มันก็เหมือนกันเลยนะ ขอร้องละ งั้นก็ได้ แต่ว่าเธอดูแลตัวเองดีๆล่ะ รีบไปหาหมอได้แล้ว อืม วางใจเธอ ฉันเรียกจืออันมาแล้ว เธอรีบเก็บกระเป๋าเถอะนะ ไม่งั้นจะตกเรือสำราญเอาได้ โอ้ยปวดท้องจะทนไม่ไหวแล้ว เวลาประมาณ สามโมงสามสิบสี่นาที วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม เรือสำราญโอเรียนสตาร์ที่เดินทางจากเมืองเอไปยังบาร์เซโลนาเกิดเหตุอับปาง เรือที่ประสบอุบัติเหตุนั้นบรรทุกโดยสารทั้งหมด สามร้อยหกสิบแปด คน ปัจจุบันช่วยมาได้เพียงแค่ สามสิบ คน แต่เนื่องจากเกิดฝนตกหนัก ในที่เกิดเหตุจึงทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก อะไรนะ เธอเอาลูกสาวของฉันคืนมา คืนมานะ เอาคืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย คุณแม่หลินใจเย็นก่อนค่ะ คุณคือคุณหนูจินเฉียวใช่ไหมครับ คุณชายจิ้นเชิญพบครับผม คุณชายจิ้น ฉันจำได้ว่านั่นคือว่าที่เจ้าบ่าวของอัญญา คุณชายจิ้นครับ เธอมาถึงแล้ว เธอสินะ ที่เป็นคนทำให้ย่าย่าต้องตาย ผู้ชายคนที่อยู่ตรงหน้า สายตาเย็นชาที่เขามองเราไม่ปรากฏร่องรอยอารมณ์อะไรเลย นาทีนั้นฉันรู้สึกว่า พร้อมที่จะชดใช้ความผิดหรือยัง บางทีเราอาจจะหนีจากสึนามิ แต่กลับตกลงไปในเหวอันกว้างใหญ่และมืดมิด คุณชายจิ้นสลับเรื่องของหลินอัญญาว่าที่ภรรยาในอนาคตของคุณ ฉันต้องขอโทษด้วย ไม่ว่าคุณต้องการลงโทษอะไร เพื่อระบายโทสะ ฉันล้วนน้อมรับ งั้นเหรอ งั้นก็เซ็นสัญญานี่ซะ นี่มันเอกสารสมรส ฉันรู้ว่าเธอกับแฟนหนุ่มหลินจืออันของเธอนั้นรักใคร่กันมาก แต่เธอไม่ควรทำให้อัญญาต้องตาย ดังนั้นเธอต้องแบกรับการตายของอัญญา ใช้ชีวิตในทุกชั่วโมง ทุกนาทีไปอย่างเจ็บปวด ไม่มีความสุขตลอดชั่วชีวิต ร้องไห้งั้นเหรอ อารมณ์เสียจริงๆ ช่างเธอบังคับให้เธอทำเรื่องอย่างว่าไปก็ไร้ประโยชน์อยู่ดี ต่อไปนี้เธอต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ถ้าไม่มีคำสั่งของฉัน เธอก็ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ป้องกันไม่ให้ไปทำตัวขายหน้าที่ไหนอีก นายถามฉันว่าอะไรคือวิธีที่เอาคืนผู้หญิงได้ดีที่สุดสินะ อืม แน่นอนว่าต้องทำลายทุกสิ่งที่เธอมี ล่วงเกินเธอ ข่มเหงเธอ ให้เธอนั้นกอดความหวังอันริบหรี่ที่ไม่มีวันมาถึง ใช้ชีวิตแบบอยู่ไม่สู้ตาย เย่หลู่ แต่ที่ฉันแปลกใจนะ คือนายไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยกับลินอัญญา มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เป็นเพียงสัญญาปากเปล่า ทำไมต้องจริงจังขนาดนี้ด้วยล่ะ ถึงขนาดที่ว่าแต่งงานเพื่อแก้แค้นเลยเหรอ โอ้โรคจิตเกินไปเปล่าเนี่ย แม้หลายปีที่ผ่านมา ฉันเห็นอัญญาเป็นน้องสาวมาโดยตลอด แต่ว่า นี่เป็นคำสั่งเสียครั้งสุดท้ายของคุณย่าหลิน ในเมื่อฉันรับปากไปแล้ว ก็ต้องทำให้ได้จริงไหมล่ะ ใช่ใช่ใช่อย่างที่ท่านประธานใหญ่จิ้นพูดนั่นแหละนะ พูดอีกก็ถูกอีกนั่นแหละ เย่ลู่คนนี้นับถือมากเลยนะ แต่ว่า ด้วยประสบการณ์อันโชกโชนตลอด ยี่สิบ ปีของฉันนะ ผู้ชายแก่ๆอย่างนายมักจะตกอยู่ในกำมือสาวน้อยแบบนี้ได้ง่ายๆเลยล่ะนะ โคแก่กินหญ้าอ่อน ฉันละนับถือจริงๆ เว้นแต่ว่าฉันตาบอดเท่านั้นแหละนะ จริงสิ น้องชายคนนั้นของนายใกล้จะกลับมาแล้วนี่นะ ฉันจำได้ว่าเด็กนั่นชอบอัญญาเอามากเหมือนกันนะ ใจอ่อนทำไม นี่เป็นสิ่งที่เธอสมควรได้รับ ช่วยฉันด้วย ได้โปรดช่วยฉันที จริงเฉียว จริงเฉียว จืออัน ไม่ต้องกลัวนะฉันอยู่ตรงนี้แล้ว จืออัน ได้มาแล้วจริงๆสินะดีจริงๆเลย คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า จิงเฉียวแต่งงานกับว่าที่สามีของฉัน มีความสุขไหมล่ะ ชดใช้สิ่งที่ติดค้างฉันมาเลยนะ อ้า ฮะ ฮะ เป็นแค่ความฝันสินะ คุณนายน้อยตื่นหรือยังคะ ท่านชายโทรมาบอกว่าให้คุณไปรับคุณชายรองที่สนามบิน ตระกูลจิ้น คุณชายรอง ห้องนอนจิงเฉียว ฮัลโหล เชียนเชียน แม่นางตัวดีจริงเฉียว แต่งงานแล้วไม่บอกฉันสักคำ จนฉันต้องมารู้ข่าวจากหนังสือพิมพ์เนี่ยนะ หนังสือพิมพ์เชียวนะ อัญญาไม่อยู่แล้ว ฉันไม่นับว่าเป็นเพื่อนสนิทของเธอแล้วหรือไงฮะ เธอเอาเฉินเชี่ยเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย เอาละเอาละ ฉันผิดเองล่ะนะ ไว้คราวหน้าจะชดเชยให้ละกัน วันนี้ วันนี้ไม่ได้หรอกนะ ฉันต้องไปรับคนที่สนามบิน หืม ให้ฉันยืมรถได้หรอ เธอซื้อรถตั้งแต่เมื่อไหร่อะ อุ้ยแม่หนูตกหลุมรักเขาเลยค่ะ ว้าย หล่อจังเบย หืม คนที่จะมารับฉันถึงแล้วเหรอเนี่ย ใช่แล้วคุณชายรอง พี่ใหญ่ส่งคนมารับด้วยงั้นเหรอเนี่ย ฉันออกนอกประเทศไปนานขนาดนี้ เขาคงคิดถึงฉันมากแน่เลย ไม่แน่ว่าอาจจะให้เงินเราใช้มากขึ้นก็ได้ฮ่าความสุขจริงๆ ไหนดูสิหืม ว่ารถของพี่อยู่ที่ไหนกันนะ สมัยนี้ยังมีบริการรับคนแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไม่รู้ว่าใครคือผู้โชคร้ายคนนั้นนะ ใครนั่งรถคันนี้โชคร้ายสุดๆอ่ะอือหือหวานแหววเชียว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ บนกระดาษนั่นเขียนว่า คุณชายรองสกุลจิ้นนั่นมันฉันนี่หวะ เพื่อผู้โง่เขลาที่โชคร้าย ตาคนนี้น่าจะเป็นคุณชายรองสกุลจิ้นละมั้งแถมยังมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วย อ้าวขอถามหน่อยค่ะคุณคือจิ้น เย่แล้วสิคุณชายน้อยอย่างเรามีเสน่ห์เกินไปถูกจับได้ซะแล้ว เออไม่ใช่ฉันนะฉันรู้จักใครคือคุณชายรองสกุลจิ้นกันเวลานี้ต้องแกล้งโง่ไว้ก่อน เออเหมือนว่าจะใช่คุณนะ ไปกันเถอะค่ะฉันชื่อจิงเฉียวจิ้นเหยียนเซินให้ฉันมารับคุณค่ะ โอ้โหสีชมพูพรุ่งพริ้งอันเจิดจ้าเธอชอบสีชมพูขนาดไหนกันเนี่ย เอ้ยฉันเป็นถึงคุณชายน้อยที่มีเกียรติอยู่บ้างเข้าใจไหม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ จริงเฉียวเธอคือคนที่ทำให้อัญญาต้องตายแล้วก็เป็นคนที่แต่งงานกับพี่ใหญ่ของฉันใช่ไหม ใช่ แล้วยังไงต่อหรอ ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้วแก้แค้นก็ดีชดใช้ความผิดก็ดียังไงไม่มีอะไรที่ฉันต้องแบกรับอีก ก็ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนกันด้วยนะครับที่ดูจบคลิปนี้เนาะก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันหรือเปล่านะครับนะก็เป็นมังงะเรื่องใหม่อีกแล้วนะครับ <laughs> ก็เปิดเรื่องใหม่เป็นว่าเล่นเนาะแต่ก็ทำถึงตอนล่าสุดนะครับนะสำหรับเรื่องใหม่ที่เปิดเนาะก็โอเคครับก็ถ้ารู้สึกชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะว่ารู้สึกสนุกกันบ้างหรือเปล่านะครับก็โอเคครับก่อนจะจากลากันก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับก็โอเคครับบ๊ายบายทุกคนนะครับจุ๊บๆ